ปัจจุบัน ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมกับอัตราการเกิดที่ลดลง และจำนวนประชากรวัยทำงานที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงของประเทศในระยะยาว การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ โดยเฉพาะเด็กวัยเรียนในประเทศไทยกว่า สิบเอ็ด ล้านคน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญที่จะนำพาอนาคตประเทศไทยก้าวหน้าอย่างมั่นคง การส่งเสริมสุขภาวะที่ดีรอบด้าน ทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการเสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะสำคัญที่จำเป็น เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ จึงเป็นภารกิจเร่งด่วนที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง ปัจจุบัน เด็กไทยกำลังเผชิญภัยสุขภาพรอบด้าน ทั้งโรคอ้วน การมีกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอ ปัญหาสุขภาพช่องปาก การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาวะ และคุณภาพชีวิตของเด็กเมื่อเติบโตเข้าสู่วัยทำงาน อีกทั้งยังส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในอนาคต นี่คือโอกาสสำคัญที่ทุกภาคส่วนจะได้ร่วมมือกันลงทุน และขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาศักยภาพเด็กไทย ให้เติบโตอย่างมีสุขภาวะที่ดี มีทักษะชีวิตและทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมก้าวเข้าสู่การเป็นพลเมืองโลกคุณภาพ ซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน